สวัสดีค่ะ พบกับเหมียวนะคะ เที่ยววัดไทยไปกับเหมียว วันนี้นะคะ เหมียวจะพาทุกๆคนมาเที่ยวที่วัดกาหลงกันค่ะทุกๆคน วัดแห่งนี้นะคะจะมีชื่อเสียงในด้านวัตถุมงคล นะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านในกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดกาหลงค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนเพื่อจะนำนมแล้วก็กาแฟนะคะ ไปถวาย อ๋อ สาธุ นี่นะคะ yes นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อสุดของวัดกาหลงนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นร่างของหลวงปู่สุดนะคะ ของวัดกาหลง เดี๋ยวแมวขออนุญาตกราบขอพรสักการะ ร่างของท่านก่อนนะคะ ทุกคนคะ นี่คือ เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อสุดนะคะ ของเจ้าวาดของวัดแห่งนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ท่านได้มรณภาพ ไปนะคะ โดยที่ในหนังสือพิมพ์ได้บอกว่า ท่านนะเผาแล้วไม่ไหม้เทพเจ้าเสือ แผ่นเฮี้ยน คือแบบปกป้อง ร่างของท่านนะคะ ท่านก็เลย ไม่ไหม้นี่นะคะ ทุกคน นี่คือ ข่าวของท่านนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหลวงพ่อสุด เกี่ยวกับ ของที่นี่นะคะ นี่นะคะ เหรียญแต่ละเหรียญวัตถุมงคลนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราได้บูชา เหรียญวัตถุมงคลไปแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเหมียวบอกได้เลยนะคะว่าที่นี่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อสุด นะคะ และตอนนี้เขาได้มีการจองวัตถุมงคล นะคะ แบบ วัตถุมงคลเสือเพ่นค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เหมียวก็ได้จองไปแล้ว2ซึ่งมีการจอง ใกล้จะหมดแล้วค่ะ มันตอนนี้ราคา 200 300 ก็ใกล้หมดไปแล้ว ก็จะเหลือราคา 500 1,000 แล้วก็ 1,200 1,500 ขึ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนเดินชมบริเวณรอบๆ และบรรยากาศของภายในวัดนะคะ นี่นะคะทุกคน ทุกคนคะนี่คือรูปปั้นของหลวงปู่สุดนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดของที่นี่นะคะ ก็ตรงนี้เราจะไปที่อุโบสถตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็ไม่ได้เปิดเพราะมีการปรับปรุงก่อสร้างอยู่นะคะ ทุกคนเราก็ไม่ได้เข้าไปเช่นเดิม เช่นเคยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ จะมีรูปปั้นของเสืออยู่ข้างหน้า นี่นะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเข้าไปด้านในแล้วนะคะ ก็ ตรงอุโบสถหลังนี้เราไม่สามารถที่จะชมข้างในได้นะคะ ก็เสียดายมากๆเลยค่ะทุกๆคน ก็ยังไงนะคะ ก็เหมียวจะไปที่อื่นต่อนะคะ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านนะคะ ถ้าหากทุกคนชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เหมียวด้วยนะคะ จะได้นำภาพบรรยากาศวัดเก่าแก่สถานที่เก่าแก่ หรือว่าที่พัก ให้ทุกคนได้ดูได้ชมได้ติดตามผลงานของเหมียวเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนา ก็ขอให้ทุกคนกด Subscribe เหมียวได้เยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ